안녕하세요 저는 백일입니다
ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่
เดี๋ยวโอ้ยเจ็บคอ ก็
ไฮ
อยู่ในช่องเดิมอีกแล้ว
ก็อยู่ในช่องฉันมีเพื่อนนะคะกับคอนเทนต์ที่ว่า ดูเป็นเพื่อนเนาะ
ดูเป็นเพื่อน ก็ทำตามสัญญาที่เคยพูดไปในคลิปของ EXO-SC ที่เรา react ไว้ตอนช่วงท้ายว่าเจอกันวันที่ 29 ก็คือวันนี้วันที่อัด comeback ของ ATEEZ นี่คือเพื่อนเรานะแบบว่าเป็น ATINY ด้วยกันก็แบบว่าเชิญมา react มาแบบว่ามาให้ความเห็นร่วมกันอีกหนึ่งทักทายผู้ชมค่ะ
อันยองซีครับอากิบอย
โอเคค่ะ สิ่งที่อยากถามคำแรกก่อนเราจะเข้าช่วง react แบบว่ามิวสิกวิดีโอเต็มตัว ขอถามคนที่ไม่ใช่ ATINY อย่างหล่อนก่อนรู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ถึงแบบถึงไม่ใช่ทีนี้ใช่ไหมแต่ว่าฉันอ่ะชอบฟังเพลงเขาอยู่แล้วด้วยความที่เพลงเขาอ่ะแบบมันเขาเรียกว่าเป็น type มั้งเพราะว่า
เป็นไทยเป็นไทย
เป็นดนตรีที่ดนตรีหนักแล้วก็มีแบบ เหมือนเน้นร้องอ่ะแล้วเหมือนเน้นร้องแล้วแบบ
อ่ะ vocal เด่น
มี ว่ามีแบบมี high note ฉันชอบเพลงที่มีแบบ high note มากอะไรแบบเนี้ย
ชอบแบบ vocal เด่นๆใช่ไหม
แล้วแบบการที่แบบฟังใส่หูฟังฟังแล้วเปิดเสียงดังๆเงี้ยมันสะใจฉันชอบมากกับแบบกับเพลงของวงนี้
สะใจหนึ่งอ่ะซี สำหรับคำนี้หล่อนคาดหวังไหม
comeback นี้คาดหวังสูงแหละเอาจริงๆ อืม
ด้วยความที่เป็น
ก็ยัง
ATINY ใช่ไหม
ใช่ด้วยความที่เราเป็น ATINY ด้วยแล้วก็สิ่งที่อยากเห็นใน comeback นี้ก็คือ ATEEZ จะรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของเขาไหมอย่างที่เพื่อนบอกก็คือ
เพื่อนแบงค์
เขา ว่าหนัก เพลงของ
beat เพื่อน
ATEEZ ส่วนมากที่ปล่อยทุกเพลงมาต่อให้เป็นเพลงที่ออกจะสดใสสดใสก็คือหนักหนักซะเยอะ
อืม
เป็น beat แบบ อ่ะถ้าหลักๆก็พูดตรงๆ ATEEZ ก็เป็นแบบ beat trap beat trap ทั่วไปฮิปฮอปนั่นแหละก็สำหรับ comeback ครั้งนี้เป็นจริงๆต้องบอกว่ามี2 title หล่อนไม่น่าจะรู้เนาะ
อืม
เพราะว่า อย่างเราก็คือรู้อยู่แล้วว่าแบบเป็น2 title แล้วเปิดให้โหวตกันที่เป็นชื่อ2เพลง title ซิงเกิลโปรโมทว่า INCEPTION กับ THANXX ก็แบ่งเป็นสีเลยนะเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียว
ทีมแดงทีมเขียว
ใช่แล้วก็มีสีเหลืองเป็นตรงกลาง ไฟเขียวไฟแดง
สุดปังไหม
ไฟจราจรไหมล่ะมึงเอ้ย ซึ่ง เมื่อคืนวันที่28ก็ได้มีแอร์คอนเสิร์ตของ ATEEZ ก็คือ comeback show นั่นแหละแต่ทีเนี้ยมันเป็น comeback show แบบเสียตังค์ใช่ไหม
Yeah.
เป็น comeback แบบเสียตังค์ก็เลยแบบว่า นี่ก็ไม่ได้ดูเพราะว่าพยายาม ไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามไม่ดูเพื่อเป็นการแบบว่าเหมือนเป็น spoil อะพยายามหลบหลีกเพราะว่า first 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 ทุกอย่างคือ first impression หมดหลบหลีกให้หมด
หลีกหนีจาก IG หลีกหนีจากทวิตหลีกหนีจาก YouTube อ่ะ YouTube หลีกหนีไม่ได้อย่างนี้ก็คือฟัง preview อย่างเดียว
ใช่พี่อย่าง preview ฟังแต่หล่อนไม่ได้ดูอะไรเลย
แค่นั้น
ไม่ดูอะไรเลยฉันไม่ดูอะไรเลย
ใช่ไหม ซึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าก่อนหน้านี้ก็มีปล่อยเป็นวิดีโอมาแล้วอย่าง Diary Film ซึ่ง ก่อนอัดเราก็ได้นั่งดูแบบว่าเหมือนเป็นการปูพื้นฐานไปแล้วแหละมันยาวนาน16นาทีอ่ะก็แบบเป็นการ warm up ไประหว่างรอมิวสิกวิดีโอเต็มตัวซึ่งตอนนี้ก็ได้ปล่อยออกมา1มิวสิกวิดีโอที่เป็นเพลงโปรโมทชนะของการโหวตทั้งหมดเลยนะก็คือ INCEPTION
เย้ขอแสดงความยินดีกับสีแดงจ้า
สีแดง ยินดีด้วยจ้าคาดหวังในระดับกลางๆนะส่วนตัวแต่ก็จะดีมากน้อยแค่ไหนก็ไปรับชมเลยดีกว่าเพลงเต็มป้ายเปิดค่า
go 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 go
อ่ะนางมีโลโก้
เลิศปังอ่ะเฮ้ยฉันชอบมากเลยอ่ะโลโก้อันแรกๆที่ลอยก้อนใหญ่อ่ะ
ตีอิน อืม
รวมศิลปินทั้งหมดเลย
อืม
เปิดทอนด้วยยอนซังเลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยปกติยอนซังไม่เคยเปิดปะนอกจาก Illusion
อืมใช่ยอสั่งไม่เคยเปิดอะไรเลยยกเว้น Illusion
กะลาสีหนึ่ง
สับกันร้องเก่งมากหืม
หนาว
เธอเห็นเหมือนฉันไหมทีที
เห็นอะไรวะเห็นผีเหรอ
โจงอ่ะโจงเต้นเหรอใช่ไหม
ไม่รู้จ้า
เชื่อ
น้องเต้นอะ
เขาขาเจ็บนี่
เชี่ยเออใช่ไงขาเจ็บแต่เต้นงงสปิริตเหรอลูกชายแม่
ตอนแรกไม่
ยังคงขายความเป็นเซ็กแอปเพียว
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
จงโอหนูเต้นลูกอ่ะนางมีเบรกแดนว่ะ
อ่ะซึ่งคนนั้นเขาก็อยู่ในนั้นด้วยล่ะ
โอ้ยสงสารขาลูกกูเลย
แล้วเบรกแดนเอทีก็ไม่เคยแบบ soft พลังงานอะไรเลยอ่ะ
กระโดดเยอะด้วยนะอ่ะทันยาสั่ง
ใครบอกยอซัง comeback นี้ไม่เด่นก็คือไม่ได้ว่านางไม่ได้ซีนันปังมากอะซีเนี้ย
เออสิเมื่อกี้ปัง
มาไปไป
โอ้ยพี่ฮุกดีพี่ฮุกพี่ฮุกคือสิ่งที่ฉันต้องการโอ้ยลูกลูกอย่าเต้นเยอะอย่าเต้นเยอะแม่เป็นห่วงขา
ก็ร้อง
อย่าเต้นเยอะลูกแม่แม่เจ็บขาแทน ฉันชอบความโปรเจคเตอร์ปะวะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร art แบบดิจิตอลปะ
อืม
เออบนเป็นไฟอะ
เอ
CG ค่ะ
CG จ้า
เอดาก็ได้นะเธอ
ไม่เนียน ไม่เนียนนะแอบไม่เนียนนะคะ
เออแอบโป๊ะอยู่แต่ไม่เป็นไรให้
ไม่เป็นไรกลืนได้กลืนได้
เออให้อภัย
เขาก็คงตั้งใจไหมให้มันโป๊ะ
ว่าปาบ
แต่แบบการจัดสีอะไรเงี้ยมันเออแบบมันก็ยังพอแบบมันให้อภัยได้อะเออ
คือ ใช่ mood and tone สีคือไปทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยต่อให้เป็นซีนที่แบบ อย่างเงี้ยก็ยังได้อ่ะ
เออ
mood มนมนร้อนๆอ่ะ เชี่ย
อ่ะสองฮาวา high note ว่ะ
ไม่ผิดหวังแล้ว
ให้จบก่อนให้จบก่อนใจเย็นแม่แม่แม่ใจพี่สาว
ไม่แค่ฉันได้ยิน high note ฉันชอบแล้ว
โอ้ยลูก ฮัลโหล เอาอีกแล้วคู่หูทอมแอนเจอรี่นี้
แล็บไลน์พรีเซนเตอร์
เออเออเออเอ๊ะเอ๊ะ
ไปไหนคะฮงจุง
หลงทาง เพราะก็เพราะฉันหลงทางหลงอยู่กลางทาง ปรบมือค่ะจริงๆ
เวอร์แม่งเลย
ไม่แย่เลยฉันชอบแบบฉันก็ยังเป็นแบบเอทีในแบบของเอทีอะ get ไหมเพราะว่าแบบยังมีความดนตรีที่หนักๆแล้วก็ยังมีแบบเน้นร้อง แต่แค่แบบ เป็นการร้องที่แบบ เปลี่ยนใหม่ เพราะเหมือนเขาแบบเพราะว่าเหมือนแบบ
แชร์เฉลี่ยเยอะขึ้น
ใช่ใช่เหมือนแบบแบ่งท่อนได้ดีขึ้นซอยแบบยำกันแบบคือ pre-hook หนึ่งอ่ะเขาร้องลอกกันไปสามคนอย่างเงี้ย
ก่อนเข้า pre-hook อีกก่อนเข้า pre-hook นี่ก็คือแบบสิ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 บแล้วนะ
อืม
จากคนที่แบบร้องน้อยๆก็คือได้ร้องเยอะขึ้นคนที่ร้องเยอะขึ้นก็คือลงมา balance ลงมาให้กลืน
balance ได้ดี
แต่ที่สำหรับนี่ที่นี่รู้สึกช็อกอย่างหนึ่งนอกจากจงโฮเต้น นอกจากจงโฮเต้นอันนั้นคือช็อกที่สุดแล้ว <laughs> น้องเพิ่งผ่าขามาไม่ใช่เหรอคะขอร้อง เฮ้ยเคคิว
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าในไดอารี่เพียง
ยังต้องใส่เปลือกยังต้องใช้ไม้ค้ำอยู่นะคะแดดดี้ฟิล์มขอร้องจงโฮลูกแม่ช็อก
ยัดใส่เฟือก งงงงงง
แต่ที่แต่ในสำหรับนี่ที่ช็อกก็คือยอดแต่ซีนที่วาวนอกจากตอนโจ้งเต้นอะคือ
ซีน เออ
ยอสั่ง ซีนเยอะมากและซีนเด่นด้วย
เออ
เด่นแบบ โอ้ my god
เขียนเอาเออใช่
เฮ้ยจริงนางเด่นนะตอนแรกที่แบบทุก comeback นางจะไม่เด่นทุก comeback ทุกคนจะ
ใช่
complain เหมือนกันเลยว่าหนึ่งนางหายสองนางโดนกลืนทั้งเสียงทั้ง
อะไรต่างๆก็คือ
นั่นนะก็คือตอนคำนี้ก็คือ
ยอซังหายไปไหน
เขากลับมาแล้วไงคะ
ครับกลับมาแบบเฉิดฉาย
รอบนี้กลับมา
ไม่มีแล้วนะคะแฮชแท็กยอซังหายไปไหนอย่าหาแกงนะ
ราชวงศ์
ดีใจดีใจกับนางถึงท่อนร้องนางอาจจะน้อยอาจจะอะไรแต่ต้องยอมรับว่าพอเหมือนมาแบบว่าพอมาหลังฮุกอะและนางมาทีเดียวอะ
จริง
นางมาเด่นเลยนะ แล้วก็ยอมรับว่าต้องพูดตรงๆนะในฐานะที่แบบอ่ะเป็นเอทีนี่ ยอซังเสียงไม่ contrast กับเพื่อนในวงเลยอันเนี้ยแบบพูดตามความจริงเลยนะเพราะว่ายอซังเป็นคนเสียงหนา
พูดกันตามตรง
เออเสียงหนา
อืม
เสียงน้องหนาหนาแบบถ้าเกิดใครที่ฟังใครที่เป็นเอทีนี่หลายคนก็น่าจะฟังแหละว่า
มาก เออหรือใครที่เคยฟังเพลงเอทีก็น่าจะรู้ว่าเสียงยอซังอะโดดโดดจากคนอื่นแบบ
ฉีกอะอย่างเงี้ยเลยอะ
เออ เออมัน
cross กับแม่น้ำตัดกันเลยอะอย่างนั้นเลย
เออ
แล้วยอซังอันเนี้ยคือกลืน
ใช่
เป็นการ contrast ที่กลืน
ใช่
กลืนมาก ซึ่งมันดี
ใช่เหมือน
ต่อให้มันจะเป็นแค่7 วิเหมือน
ใช่ต่อให้เป็น5 6 7 8 9 10วิก็ช่างแต่เสียงยอซังยอมรับว่านางเหมือนนางลดโทนตัวเองอะยอมรับว่าชื่นชมโปรดิวเซอร์เลยนะชื่นชมตาอีเดนเลยนะว่าเออขอบคุณที่ทำให้ท่อนของยอซังอะมันดูกลมกลืนไปกับเพื่อนได้ก็ชื่นชมค่ะชื่นชมลุงเออ
อีเดน
แต่ฉันจำเขาได้จากท่าเต้นด้วยนะเพราะว่า
อืม
ถ้าแบบ
อ่ะ
คนที่เพิ่งมาแบบมาเริ่มจำว่าเอที่มีใครบ้างเนี่ยฉันว่าเออฉันจะจำเขาได้จาก
เออ เออเออ get
ถ้าเต้น
ท่าเต้นของเพลงนี้เพลงเมื่อกี้ถ้าจะจำได้จากมาที่
อืม
react ไปเมื่อกี้น่ะ
อืมใช่ เด่นยองเราทุกคนแบบอาจจะไม่ได้เด่นแบบ
อืม
อาจจะไม่ได้เด่นโดดหรือเด่นแบบหนึ่งสองเออปึ๊บปึ๊บเป็นหนึ่งสองสามสี่แต่รู้สึกว่าการเฉลี่ยอะไรหลายๆอย่างอะ
ปึ๊บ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 อะ
รู้สึกว่าเพลงเนี้ยออกมาได้น่าพึงพอใจพึงพอใจมากพึงพอใจมากที่สุด
ภาพรวมคือ
เพราะเราไม่ผิดหวัง
ดี
ไม่ผิดเลย
แบ่งท่อนได้ดีอะไรดีไปหมดเลย
ใช่ ใช่
ไม่ได้เลยแบบดูทุกคนแบบบางคนดูโดดไปนี่ว่าได้แบ่งท่อนได้ดี
ใช่ ใช่รู้สึกแบบเออเป็นเพลงที่แบบ ถึงแบบว่า ถึงเพลงแบบในสูตรสำเร็จมันจะมีความเป็นแบบเคป๊อปติดความเชยแบบว่าเป็นเชยแบบว่า เหมือนยุค boy group ประมาณแบบรุ่น Infinite อะเออเพราะว่าสูตรสำเร็จของอันนั้นเป็นสูตรสำเร็จ boy group ที่ว่า มันก็อยู่ใน loop ๆวันนั้นอะไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่บอกก่อนนะว่านี่ไม่ใช่การเปรียบเทียบหรือว่า ไม่ได้เป็นเชิงที่แบบว่า reference อะไรมากนะเรารู้สึกว่า เพลงของ ATEEZ รอบเนี้ย INCEPTION อะ
ให้ความรู้สึกว่าแบบมันนึกถึง
ใช่
ไปแบบทางเป็น Infinite
ใช่มันอารมณ์แบบ
เพราะว่าเพลง Infinite อะก็จะคือแบบก็จะเน้นดนตรีที่แบบมันคล้ายๆดนตรีสดเลยด้วยซ้ำแล้วก็เน้น
เออ ใช่ใช่
เสียงเน้นการร้องแบบเพราะว่า vocal เขาอะมีคุณภาพทั้งแทบทั้งเกือบทั้งวงเลย
ใช่เห็นด้วยค่ะ
มันก็เลยแบบทำให้นึกถึงว่าเออ ATEEZ แบบ
กลิ่นอาย
มีแบบ position ที่คล้ายๆกับ Infinite
ใช่
เพราะว่า ATEEZ ก็แบบมี vocal ที่แบบมีคุณภาพเหมือนกันแล้วก็ เรื่องดนตรีก็ยังแบบเป็นดนตรีที่หนักแต่แบบเป็นถึงจะเป็นแบบดนตรีที่เป็นสมัยใหม่แต่ว่าก็แบบ
เออ มันทำให้เรานึกถึงอ่ะ
เป็นดนตรีที่หนักอ่ะ
อืม
มันทำให้เรานึกถึงกลิ่นอายความเก่าความ nostalgia ในยุคที่แบบ2000 2010 ต้นๆในยุค Infinite อะไรพวกเนี้ยรู้สึกแบบ
ก็ย้อนไปประมาณสัก5-6 ปีอ่ะนั่นคืออยู่ในช่วง
เออ
range นั้นนั่นคือ feel ที่เรารู้สึกได้
ใช่
มันให้ความรู้สึกนั้นจริงๆนะเอาจริง
ใช่มันรู้สึกแบบ ถามว่าให้เต็มแบบว่าให้เต็มทั้งหมดไหมก็ไม่ได้ทั้งหมดแหละแต่มันเป็นความพึงพอใจ ในความเป็นเอทีนี่ที่ว่าใช่ เราได้เห็นเขาเติบโตที่แบบว่าก้าว upbeat ไปมากขึ้นเราได้เห็นเขาที่แบบว่า
อืม
performance แข็งแกร่งมากขึ้น มันไม่มีอะไรต้องจากคำว่าพึงพอใจภูมิใจอะไรในตัวพวกเขาแล้วสำหรับ INCEPTION นะ ส่วน THANXX จะเป็นยังไงก็ยังหาคำตอบให้ไม่ได้เพราะตอนนี้ MV ยังไม่ปล่อยเลยจ้า
แต่มันมี performance ของเพลงนี้ป่ะหรือว่าไง
ๆใช่ตอนนี้คือ
มีหรือเราจะดูเป็น
มี performance
แล้วก็เนี่ยดูไปเลยก็ได้
performance แทน อ่ะงั้น
อ่า
เอาเป็นว่าในเมื่อ MV ยังไม่ปล่อยก็ทางช่องเราเนาะก็ขอเป็น THANXX เวอร์ชัน performance แทนละกัน ในช่องเป็นช่อง Official นะก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยที่สำหรับว่ากำลังรอ MV ของน้องแตงน้องสีเขียวของเราอยู่นะคะ
ซึ่งตอนนี้แตงที่ปล่อยออกมานั้นเป็น performance ใน showcase
ไป showcase ของเมื่อวาน
ใช่เมื่อประมาณ10ชั่วโมง20กว่าชั่วโมงแล้ว
ไปไม่เสียเวลาก็ดูแตงกันเลยค่ะ
ปิ้ว
ไป อันนี้เหมือนคล้ายๆเป็นเวอร์ชัน fancam นะ เนี่ย ถ้าเกิดกลุ่มมาก
เออ <laughs> มัน
คนใส่แว่นทำฉันโฟกัสแบบโฟกัสไม่หลุดเลย
มินกิ ไอ้ มินกิไม่ได้ใส่ไมค์เอ้ยไม่ได้ถือไมค์ลอยนี่ครั้งแรกเลยป่ะ
เออ
ใช่ first time หรอเฮ้ย Hello my man
แต่คิมฮงก็คือถือไมค์อีกแล้ว
ถอดเถอะค่ะเสื้อ อายุนโฮ
เอ้ยยุนโฮลองหกนะ
อืม
คำถามกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋า
แต่นี่มันชุด showcase นะ
แต่ก็เท่ากับว่าขาของคนเนี้ยก็คือเท่ากับเขาหายแล้วนะเพราะว่าเขาก็ขึ้นโชว์เขาแบบ
ขาเขาดีขึ้นแล้ว
บอกนะว่าอันเนี้ยครั้งแรกนะที่ได้ดูแต่งอะ
เออ
ยังได้อีกไหมยังได้อีกไหม
ถอดแว่นว่ะเฮ้ย
ลองสดด้วยเออโอเค สดไหมวะช่างมันเถอะ
สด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 ฉันได้ยินเสียงของอยู่
โอเค เออ
โอ้โห
เมื่อกี้ท่อนอะไรอ่ะ
สองคนนี้ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ตามสไตล์
อืมคู่กันอยู่แล้วรับไลน์อ่ะ เออเออ
เลิศ
กระเป๋าคนนี้ก็ไม่แพ้หรอกดู
อะไรนะ
เออจุดนำสายตาของฉันคือกระเป๋ามากเลยอ่ะ
กระเป๋าวะใส่มาทำเพื่อ
สะพายกันหลายคนเลย
ใจอะไรอ่ะ งง ง่ายยอสังป
อ่า
โยซังปี
ด งออุ้ยยอสังหล่อนะ
โยซังได้มากได้แบบได้เลย
แต่ขอตลกอย่างแรกก่อน จะเป็นอะไร มีอะไรจะพูดไหมอ่ะให้พูดกันไปก่อนเลย
ไม่แต่ว่าฉันว่าคอตุ้มเขาอ่ะมันแบบมันก็ไม่ได้แย่นะฉันว่ามันแบบ มันก็น่ารักดีฉันว่า
เมื่อกี้เป็น live performance ใน showcase แหละ
อืม
อืม
เนื่องมันเป็นไลฟ์เป็น live performance ใน showcase นะมันก็เลยแบบเออเราก็จะเห็น
เออ
choreography เห็นเพลงเห็น costume อะไรที่สไตลิสต์เขาจัดแหละ
อืม
ซึ่งมันโอเคไหมมันโอเคมันแย่ไหมไม่แย่แต่ถามว่ามัน
ก็น่าจะเป็นมิติใหม่เพราะว่ามันแบบ มันได้แบบ มันเป็นการใส่ทุกอย่างครบทุกชิ้นอะ get ไหมเสื้อ
เออ
หมวกรองเทาเสื้อผ้ากระเป๋าเพราะแบบ
เสื้อ หมวกรอง้เท้ากระเป๋ากางเกง ครบ
ครบทุกอย่าง
ครบจนไม่รู้จะครบยังไงแล้วอะเหลืออีกนิดนึงก็คือเอาบ้านมาแล้วอะ
คือมันดีเว้ยแต่แบบเสื้อผ้ามันโอเคอะมันก็จะไม่ได้ดีมากแต่แบบ มันกลายเป็นขายขำไปเลยอะ
มัน ไม่ดีแต่ไม่แย่
ไม่ มันไม่ใช่ไม่ดีแต่มันขายขำอะมันแบบ ในเมื่อเพลงมึงมาแบบ trap ฮิปฮอปเป็น ATEEZ แล้วอะแล้วมึงอยู่ดีมึงมา costume ขายขำแล้วแบบมันเหมือนเป็นการ rework ที่หล่อน
ไม่มันแบบมันค่อนข้างมันเขาเรียกว่ามันเต็มไงมันเต็มทุกอย่างมันเลยดูเยอะแต่ว่าเรื่องฉันว่ามันก็ไม่ได้แย่เว้ยแต่ว่าแบบ
แบบ เออ เออมันเลยดูเยอะไป เออคิดเหมือนกันไม่ได้แย่
มันก็ดูสนุกดีเพราะว่าเพลงเขาแบบมันก็ดูสนุก
เพลงมันแตงอะ
เออ
แล้วความหมายแตงแบบว่าเหมือนแบบในเมื่อเพลงอะมันมาแบบแนว school school ด้วยเนาะเอออารมณ์นั้นแล้วแบบถามว่าส่วนตัวเฉยๆกับเพลงนี้นะประมาณว่า
อืม
เฉยๆกับแตงแต่ ไม่ได้เฉยๆในที่นี้แบบว่า อย่างนี้นะเฉยๆแบบว่ามันก็คือสไตล์ ATEEZ อะแบบ
อืม
เนี่ยแหละสิ่ง
เอทีก็คือเอที
ที่เรียกว่า ใช่เป็นสิ่งที่เรียกว่า ATEEZ แต่เป็นเฉยๆในระดับของ ATEEZ แต่ถ้าเกิดเป็น เทียบกับ INCEPTION แล้ว INCEPTION ดีกว่าอันนี้ต้องยอมรับจริงๆยอมรับแบบ ตามมุมมองในส่วนตัว อ่ะสำหรับหล่อนให้เพลงไหนมากกว่ากัน
ก็ถือว่าเลือกเพลงถูกเลือกเพลงที่เป็นเพลง title ถูก
เออแบบว่าบทชนะถูกสำหรับหล่อนให้เลย
อืม ไม่รู้แต่ในแง่ของเพลงอ่ะ
อ่ะเอาในแง่ของเพลงในแง่ของเพลงอย่างเดียว
ในแง่ของเพลงอ่ะฉันก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเพลงเอทีฉันไม่ได้
เออใช่
ฉันไม่ได้แบบติดอะไรอยู่แล้ว
ให้เลือกจริงๆเลย
ไม่รู้เมื่อกี้
หนึ่งสอง
มันไวมากสำหรับแตงอ่ะ get ไหม
อ่ะแต่ง Beat Up ไวไปสำหรับหล่อน งั้นก็คือเท่ากับว่า
ฉันว่าก็ถือฉันพูดว่าได้ว่าเลือกเพลงที่เป็นเพลง title ถูกแล้วแล้วกันอ่ะ
อ่ะโอเคหล่อนก็คือเลือกสีแดง INCEPTION ส่วน
อืม
C เลือกอะไร
สำหรับฉันฉันไม่ได้ปัก title อะปังไหมปัง แต่ที่ปังกว่าคือ side track อ่ะเออสำหรับฉันนะฉันขอไปฟัง side track ก่อนแต่ว่าตัวถ้าเกิดตัว title ถ้าเทียบกันระหว่าง THANXX กับ Incep
อืม
ฉันอะชอบ Incep มากกว่า Incep ฉันมันเข้าถึงง่ายกว่า trap ของอยากแบบ THANXX อะสำหรับฉันมันหนักไปสำหรับฉันนิดนึงอันนี้คือสำหรับฉันนะ
อืม ก็คงมติ3คนแล้วว่าเห็นด้วยกันว่า
Incep
INCEPTION จริงๆต้องให้จริงๆอ่ะ INCEPTION มันแบบมันได้ INCEPTION มันได้ทุกอย่าง
ครบอ่ะมัน
ส่ วนแตงนี่ รีบปล่อย MV จ้า
เฮ้ยแต่ขอพูดเพิ่มอีกนิดนึงนะ
อ่ะได้พูดได้
อย่าง MV ของ Answer MV Answer ทุกคนจะเห็นว่าตอนท้ายมันมีปมบางอย่างที่เป็น
เออใช่มันมีโปรมันมีหน้ากากเนาะเออ
ปมหน้ากากเพชรหน้ากากแหลมๆที่ทุกคนกลัวรู้อะไรเงี้ยก็กลัวกันอะ สรุปก็คือ
ก็รู้
<laughs> ก็คือจู่ๆก็ไม่มี ก็คือหายสับสูญก็คือปิดตำนาน Treasure ไปเลย ปิดซีรีส์นั้นจริงจังไปเลย คือการจบแล้ว ก็ไม่รู้ว่าอนาคต จะมีการพาดพิงไปถึงซีรีส์นั้นไหม อาจจะไม่แล้วแหละเนาะ
ก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะเออต้องดูต่อไปสอนก็ไม่มีอะไรแล้ว
ก็ต้องดูต่อไป
ก็ลาไปก่อนแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งจะ reaction MV อะไรก็ ไว้เจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
และอย่าลืมมาเป็นเพื่อนกับพวกเราทุกคนด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณซีด้วยนะที่มาแบบมาเป็น guest มาเป็น guest อีกหนึ่งคนด้วยลืมขอบคุณค่ะขอบคุณอย่างสูงค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ว่าอะไร
อันยอง
ไปไป ไป
<laughs> ชอบ
หิว